Skybook ขอเสนอ Digital Playbook หนังสือเสียงแสนสนุก เรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เจ้าหญิงนักกฎหมาย ราชองครักษ์ในรัชกาลที่สิบ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที สามสิบสอง วินาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรก ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขณะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ทรงอภิเษกสมรสกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรชายา ชาวไทยทุกหมู่เหล่าต่างเฝ้าคอยว่า เมื่อใดจะทรงมีพระราชโอรสหรือพระราชธิดา เสด็จสมภพมาทรงเป็นมิ่งขวัญแก่พระสกนิกร ต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีพระวรชายา ทรงพระครรภ์ และจะมีพระประสูติการในเดือนธันวาคม เมื่อทรงเริ่มประชวรพระครรภ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ได้ถ่ายทอดกระจายเสียงไปทั่วประเทศอยู่เป็นระยะระยะ จนเสร็จสิ้นพระประสูติการ ในเช้าวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ประชาชนชาวไทยพร้อมกันไปชุมนุมณบริเวณพระลานพระราชวังดุสิต เพื่อคอยฟังข่าวอย่างใกล้ชิด เมื่อพระเจ้าหลานเธอเจริญพระชนมายุครบหนึ่งเดือน พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตั้งการพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรชายา ตามขัตติยราชประเพณี ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชพิธีนี้เป็นงานสองวัน วันแรก พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ทำน้ำพระพุทธมนต์สำหรับสงฆ์ในวันพระฤกษ์ขึ้นพระอู่ วันที่สองเป็นวันเจริญพระเกศา ลงสงฆ์ขึ้นพระอู่ ตามพระฤกษ์ที่โหรหลวงกำหนด ตอนเช้าเลี้ยงพระที่เจริญพระพุทธมนต์แต่วันก่อน พระสงฆ์ฉันแล้วเริ่มพิธีพราหมณ์ โดยพราหมณ์เสกน้ำเทพมนต์ในขันพระสาครสำหรับจะใช้สงฆ์ พระราชพิธีนี้มีหลักสำคัญสามประการ หนึ่ง ทรงขลิบเส้นพระเกศา สอง พระราชทานนาม สาม ขึ้นพระอู่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงเป็นพระราชธิดาที่รักยิ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงเป็นขัตติยนารีที่ทรงสง่างามทุกพระอิริยาบถ พระจริยวัตรอ่อนน้อมงดงาม น่าชื่นชมยิ่ง เมื่อทรงปฏิบัติหน้าที่ทางทหาร ก็ทรงองอาจเข้มแข็ง ทรงเป็นมิ่งขวัญของพระสกนิกรชาวไทย ทรงเป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงพระเจริญ